ค่ะ หนูเป็นคนจังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้ทำงานอยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ตอนที่มารับเรือครั้งแรกเลยก็คือประมาณ 5-6 ปีที่แล้วจะได้เรือลำหนึ่งลำ หลังจากนั้นลูกก็ไปทำอาชีพค้าขาย โชคลาภอ่ะหนูไม่ต้องพูดถึงเลย หนูไม่เคยได้ แต่หนูจะได้จากการที่ว่าเวลามีเรื่องมีอุปสรรค มีปัญหา หรือชีวิตที่แบบท้อแท้ คุยกับใครไม่ได้ ระบายกับใครไม่ได้ ก็จะมาคุยกับแม่ ขอแม่ให้ลูกผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทุกๆ ครั้งที่ขอแม่คุยกับแม่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกครั้ง มันคือปาฏิหาริย์แล้วก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวในใจเราว่าเอ้ย แม่ช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จากนั้นเราก็จะเข้าวัดทำบุญ มีงานกฐินงานอะไรเราก็จะมาร่วมบ่อยขึ้น แล้วก็หลังจากนั้น2-3 ปีอ่ะหนูก็จะละเลย เพราะคิดว่าอุ้ยทำไมแม่ไม่ให้โชคลาภลูกเลยทำไมลูกไม่ได้อย่างเขาน้อยใจ แล้วก็พอมานั่งคิดอีกทีนึงว่า เอ๊ะ เรารับเรือมาเราไม่ต้องจะจ้องจะเอาแต่โชคลาภหรือเสี่ยงโชค เราได้จากการที่แม่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ นั่นก็คือโชคลาภของเราหรือเปล่า หลังจากนั้นก็กลับมาบูชา กลับมาเข้าวัด กลับมาพาแม่มาที่วัดภูน้อยบ่อยขึ้น แล้วก็ไปทำงานที่ภูเก็ต จากนั้นชีวิตก็คือเปลี่ยนไปเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือแบบพลิกไปเลยว่าคำปฏิฐานที่เราตั้งไว้ว่า เราจะพาแม่มาวัดบ่อยๆ เราจะทำบุญบ่อยๆ เราจะเข้าวัดบ่อยๆ จะชวนเพื่อนมาที่วัดภูน้อย ชีวิตมันเปลี่ยนขออะไรได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทอง แล้วเราก็กลับมาทำบุญที่วัดภูน้อยบ่อยขึ้น อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมทำบุญมาวัดภูน้อยดูค่ะ แล้วจะได้สิ่งที่ไม่ได้สิ่งที่คิดว่าไม่ใช่อาจจะใช่ก็ได้ค่ะ